ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตร คำนวณของแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแม่เราโทรหานนทิยานะคะมือเลขออกนนทิยาบ่ได้รับสาย ยุ่งอยู่กับคนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลนะคะกว่าจะออกโรงพยาบาลได้ก็เกือบเที่ยงนะคะ เพิ่นบอกว่าเลขเข้าข้างล่างนะคะเก้าแปดแปดเก้านะคะสำหรับงวดนี้นะคะบ่ให้พลาดเพิ่นปล่อยให้ต่องวดเลยนะคะ แยกบนแยกล่างนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่บุญคนกาฬสินธุ์งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
แม่แม่สวัสดีค่ะ แม่ขอโทษหลายๆเด้อค่ะหนูโทรมารบกวนกลางคืน
จ้าจ้า จ้า แม่รับบ่ทันว่างั้นรับบ่ทัน
เออมือกลางบ่ายก็โทรอยู่ สงสัยแม่บ่ได้รับโทรศัพท์หนูก็เลยไปถ่ายคลิปเฮียโกเลย
จ้า จ้า เอาอัน สะดวกบ่ล่ะตอนนี้
สะดวกค่ะ สะดวกพร้อมแล้วค่ะงวดที่ผ่านมานี่แม่โทรหาหนูมือเลขออกหนูยากจักหน่อยอยู่อยู่โรงพยาบาล
ลูกก้อนเนี่ย เนี่ย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบางหันมันก็เข่าอยู่เด้
ก็เลยบ่ได้โทรกลับ เข้าบนหรือล่างค่ะแม่
มันเข่าล่างมันเด่นเก้า
อื ม
ข้างบนเด่นสองข้างล่างเด่นเก้าบางหันไหม
ค่ะ ค่ะ
จ้ามันเข่าอยู่เอางวดนี้เด้องวดนี้เอาเขียน
ข้างบนเด่นยังแม่
ข้างบนเด่นหนึ่ง
เด่นหนึ่ง
ข้างล่างเด่นเจ็ด
ข้างล่าง
เอาเนาะแม่จับคู่ให้เลยเด้อ
ข้างล่างเด่นเจ็ด
จ้า
ค่ะ
ข้างล่างจับคู่จะเป็นเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดหก
เจ็ดหก
จ้าอันนี้คือข้างล่างเนาะ
ข้างล่างเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเน้นตัวได้ค่ะแม่
ซ้ำกันเลยดิ
อ๋อ น้ำหนักเท่ากัน
น่าเท่ากันเนาะ ข้างบนหนึ่งสี่
ข้างบนหนึ่งสี่
หนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
จ้ะอันนี้คือเอาไปเป็นแนวทางเนาะ
น้ำหนักเท่ากันบ่แม่
น้ำหนักพอกันแต่ว่าแม่สิให้ไปสามตัวจับล่องเบิ่งเนาะสามตัวสิมีอยู่สองคู่
ค่ะ
สามตัวจะมีศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่
สี่หนึ่งแปดอันนี้สามตัวไปล่องเบิ่งเนาะบัดเทียมันเข่ามันก็เคยเข่าอยู่สามตัว
สี่หนึ่งแปด
เอาไปเป็นแนวทางเนาะ
งวดที่ผ่านมานี่เข้าข้างล่างมันบ่ค่ะ
เอาข้างล่างจ้า งวดที่ทัดไปนั่นก็เขาอยู่เด้
อื
จังว่าแม่เลยโทรหาตัวว่างหันตัวบ่รับก็บ่เป็นหยังว่าสิเอาไป
ม
ไปให้ไปล่องเบิ่งนั่นแม่จ้า
บ่ได้รับมื้อนั้นอยู่โรงพยาบาลหมอเพิ่นให้ เอ่อเดินเรื่องออกโรงพยาบาล
แต่บ่เป็น อืม
กว่าจะแล้วก็เกือบเที่ยง
ไปให้ที่ล่องเบิ่งเนาะ
นะคะ สรุปได้แล้วค่ะเดี๋ยวค่ะ
จ้า
อ่ะสรุปแนวทางของแม่บุญคนกาฬสินธุ์งวดวันที่
จ้า
สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดข้างบนนี้เด่นหนึ่งวิ่งหนึ่ง จับคู่ให้หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
จ้า
น้ำหนักเท่ากันสำหรับเลขสามตัวมีศูนย์เจ็ดสี่สี่หนึ่งแปด
จ้า จ้า
สำหรับข้างล่างเลขเด่นเลขวิ่งเลขแลนมีเจ็ด เจ็ดตัวเดียวเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกให้น้ำหนักเท่ากันตรงกันบ่คะแม่
จ้าตรงกันจ้า
เรา
เอาเป็นแนวทาง
จะมีโค้งสุดท้ายบ่คะแม่
อันใดก็
จะมีโค้งสุดท้ายบ่หรือว่าคลิปเดียวม้วนเดียวจบ
จ้าโค้งเดียวจบเลยจ้า
เรามีเลขความฝันบ่
บ่จ้า เลขของแม่มันเป็นเลขคำนวณ
ค่ะ
จ้า
บางอาจารย์เพิ่นก็จะมีเลขเอ่อคลิปแรกจะเป็นเลขสูตรคลิปต่อไปสุดท้ายก็เป็นเลขฝันประมาณนี้หนูก็เลยถามคิดว่าแม่มีบ่มีก็แล้วไป
แม่เป็นคนบ่ค่อยฝันดอกคันอีหลีอีหลอนี่คันฝันเดี๋ยวสิโทรหาใหม่ดอกเด้อ
อืม ค่ะค่ะอ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะ
จ้าจ้าหวัดดีจ้าไปเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่บุญ คนกาฬสินธุ์นะคะเพิ่นก็ให้ แยกบนแยกล่างนะคะแนวทางของเพิ่นงวดที่ผ่านมานี่เขาข้างล่างเก้าแปดนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้เพิ่นก็ตามนี้เลยนะคะนนทิยาจะอธิบายนะคะสำหรับข้างบนนะคะงวด แนวทางของแม่บุญกาฬสินธุ์นี่นะคะ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดสำหรับข้างบนเด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งนะคะผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายนะคะ หนึ่งตัวเดียวนะคะจับคู่หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะคะ ให้น้ำหนักเท่ากันนะคะสำหรับเลขสามตัวศูนย์เจ็ดสี่ สี่หนึ่งแปดนะคะ สำหรับข้างล่างเด่นเจ็ดนะคะหรือวิ่งเจ็ดนะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะคะน้ำหนักเท่ากันทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นแนวทางของแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่บุญคนกาฬสินธุ์นะคะ